สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BEDE HD นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox Blox Fruit นะครับอยู่ใน map Blox Fruit นะครับผมอ่าวันนี้พี่ก็จะเอารหัสน้องๆอ่าที่เขาเอามาให้พี่นะครับเอามาแจกนะครับผม อ่ารหัสนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็ skill แรกของผลมังกรนะครับ มีผลมังกรแล้วก็อ่าเดี๋ยวเรามารีวิวแต่ละ skill ดีกว่านะครับผม อันนี้ก็มีดาบนะครับ ก็มีก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ ซันไดนะครับผมก็ รหัสก็จะไม่ค่อยเทพนะครับ ก็เทพอยู่พอสมควรนะ ก็เหมาะสำหรับเด็กใหม่นะครับผมก็ เลเวลนะครับผมประมาณ สองร้อยเก้าสิบสี่ นะครับผมเวลเวลตัวนะครับผม แล้วก็ mastery อันนี้ก็น่าจะยังไม่เยอะนะครับก็เข้าไปดูนะถ้าได้ไปแล้วนะครับผม แล้วก็ skill ดาบก็ยังไม่ได้อัพเลย skill สองนะครับผมก็ เผ่าก็จะเป็นเผ่าของอ่าสปายเปียใช่ป่ะ เออนะครับผม แล้วก็ผลปีศาจของอ่ามังกรนะครับผมใครที่ อยากได้นะครับคลิปนี้นะครับผมห้าสิบไลค์แล้วก็พี่เอาไปแจกอยู่ใน stream นะครับสวัสดีครับ